โย่สวัสดีครับ วันนี้เรามาเกมใหม่อีกแล้ว รู้สึกจะเป็นเกม แนว idle ป่ะ เพราะรู้สึกไม่เห็นต้องทำอะไรเลยอะมันตีกันเองอะปุ๊บเปี้ยปุ๊บเปี้ย ตามไปป่ะเสียงเกม ลด เอ้ย ลดหน่อยแล้วกันเนาะ จะมันดี profile setting ไม่มีอะไร กดดาบได้ไหม ไม่ได้แล้วกดสมบัติอ่ะอันนี้ก็คือเก็บตามนี่แนวเป็นแนว idle จริงด้วยเนาะ อ่านถูกไหม idle มาถึงเราไปดูที่ร้านค้าไม่ดู battle กันดิครับ โอ้ไม่ใช่แฮะ เหมือนจะเป็นแนววางแผนกลยุทธ์เนาะ นี่เราขนาบซ้าย จุ๊บเราลุมก่อนไงเราลุมเน้นลุมก่อนหนึ่งตัว เป็นไง ตึงไหมครับผ่านมาแล้วหนึ่งตา ซื้อไพ่ได้ ฟิวชั่นแล้วจะเก่งขึ้นอ๋อโอเคเข้าใจแล้วโอ้โห มาเลยมาเลย ลุมเน้นลุมรวมมาทำเป็นหนึ่ง ง่ายมาก ซื้อไหมซื้อเลย ทำไมมันได้ใบเดิมอ่ะ คืออะไรอ่ะ อ๋อสร้างอาหารเพิ่มได้ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ไปเปิดก่อนได้ ของฟรีอ่ะรอของฟรีอ่ะอยู่ล่างอยู่ล่าง ไม่ใช่ นั้นเติมนั้นเติม โอ้ได้เลยครับ ทำไมเราได้ทหารกิ๊กกี้มาอย่างเดียวเลย ดูอยากได้ตัวใหม่มากต้องซื้อปะอ๋อเพราะเรามีอาหารตัวเดียวไง อยากสุ่มได้อันนี้คือยังไง สุ่มอะ เอาจากไหนอะ ในที่ร้านค้าเนาะ อันดับแรกคือเราต้องมีเพชร ต้องมีเพชรอะต้องมีเพชรจริงจังเลย ทำเล่นไปเรื่อยๆก่อนละกัน จนกว่าเกมมันจะให้เพชรเรามา ปึ๊บอัปเกรดไป ปั๊บ ถ้าเรามีแค่7เองเราสู้เขาไม่ได้ ตัวเดิมเรารู้อยู่แล้ว เราขนาบสองข้างเลยว่ะนี่ ถ้าเราออกข้างหลังให้ออกข้างหลังไปเรื่อยๆ ติดสิ แผนเดิมมันดี นี่ออกมาหนึ่งคน อ๋อพอมัน reload เสร็จเราต้องกดด้วยนะ เราวางทิ้งไว้ไม่ได้ แต่ต้องผ่านอันนี้ก่อนถึงได้ของ นี่คืออะไรมี quest ด้วยเนาะ เอาฮีโร่เราจะเอาจากไหนกล่องนี้แน่เลยผมดูทรง auto battle อันนั้นดิอันนั้นแหละ ต้องซื้อ แย่จัดเลยต้องซื้อเนี่ย ถ้าบนเราแบบเป็น auto battle เนี่ยผมคิดว่าทหารมันจะออกมาเองเนาะ อันนี้คือเหมือนเราต้องกดนะเหนื่อยๆหน่อย ช่องไม้ ฮีโร่ไหม อู้ได้ทหารใหม่สักที เบื่อทหารเก่าแล้ว แต่โอ้นี่ไงทหารเราลงไปข้างหลังเลย ผมคิดว่าตามทหารตอนนี้ไปก็เป็นแจ๋ว เล่งได้ไหมไม่ได้ VIP ครับต้องเติม นี่แล้วเราล้วงหลัง เราได้เปรียบมากเลยนะเพราะว่าเราล้วงหลังได้ ไม่น่าเอาเงินไปซื้อเยอะเลย <laughs> ผมว่ายังไหวอยู่นะ แล้วเราก็แค่ล้วงหลัง ล้วงหลังไง ล้วงหลังไง น่านิวโหมดตามใหม่ โอ้ถ้าเอามาใช่นี่มันเงิน แค่นี้นะ เหมือนเดิมเลยกับมันดี ผมคิดว่าเรายังไหวอยู่เนาะ ไม่จำเป็น ปึ๊บนี่ล้วงฟัน <laughs> นี่สองตัวทหารรัวๆชิวๆครับ ด่านสุดท้ายไหมด่าน10เราต่อให้นะเรามีทหารแค่13คนเอง แต่เราเป็นทหารที่คุณภาพไปเลยจ่ามะนาว นี่จ่ามะนาวกับจ่ามะเขือ จ่ามะพร้าวก็ไปด้วย ไม่ได้เงินเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆฮะ นี่ก็จะเป็นแบบได้เงินเรื่อยๆเนาะ ยังไม่มีอะไรนะคือเพชรอะเพชรเอามาจากไหนอยากรู้มาก ยังไม่รู้ว่าเพชรเอามาจากไหนเนาะ นี่ก็คือเราเล่นไปเรื่อยๆนี่อะเชอร์ เฮ้ย Iron Guard โอ้ Archer King ไป นี่ Iron Guard ไปตรงกลางเลย นี่ผมว่าไว้อย่างเงี้ยดี ปึ๊บ แล้วเราก็จะได้ยินเรื่อยๆ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ นี่กิกกี้ออกไปจู่โจมปักปักเฮ้ย Iron Guard เราโหดจัดเลย ไหนเราดูซิเรามีอะไร Iron Guard นี่อันนี้ของจริง เรามีทหารดีๆด้วย ถ้าแบบ ทหารเราตันเราจะขายไงฮะ นี่ Iron Guard อ้าวได้มาแล้ว มี3กองทัพทหาร รู้สึกเหมือนเรากดนี่มันจะสุ่มทหารให้เราด้วยนะ Lucky Time โอ้โห เอา Iron Guard แล้วกันดูดีสุดแล้ว ยังไม่ได้ของดีเลยนะ Iron Guard ไป พูดถึงงานสนามเรา นี่ ฝั่งซ้ายเนี่ยเรา เอ้ย ฝั่งขวาเราชนะ ฝั่งซ้ายลำบากอยู่ มีเงินเมื่อไหร่เราซื้อหมดอะ ภาพเขาให้ ตัวนี้นะ นี่ทำโอ้อันนี้จัดได้แฮะ เหมือนจะเล่นเรื่อยๆเนาะ ไม่ต้องทำอะไรเลย แต่ประเด็นสำคัญคือเราต้องรีบหาตังค์ โอ้ย โหเงินเด้งรัวๆเลย ปั๊บ ล้วง อุ้ย เสียงกบ กบร้อง ดังปลืด มารัวๆรัวๆ นี่รอบนี้ธนูอยู่ข้างหลังเลย เคล็ดลับคือเราต้องรีบจัดการตัวธนูเนาะ เมื่อมีใครช่วยข้างหลังเราก็จะเล่นง่ายขึ้น ก็ตามปกติเลยเนาะ นี่อัพอะไร โอ้ อัพนี่ได้ ไม่ได้สังเกตแฮะ อุ้ย โอ้โห รอบนี้ เราไปยื้ออ่ะ บอกเลยว่ายื้อเลยอ่ะ อ๋อ ฝั่งซ้ายต้องยื้อฝั่งซ้าย เวลานี้เราจะได้กล่องสมบัติ โอ้ ธนู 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 เราต้องช่วยด้านซ้ายก่อน เพราะด้านซ้ายเราอ่อนแอมาก โอ้โห โอ้โห รู้สึกเขาแข็งแกร่งมากขึ้น ในกล่องสมบัติครับ เปิดเลยสิครับ กล่องทอง Open now โอ้ย ไม่ต้อง ไม่ต้อง แค่ไม่กี่วิเอง รับนี่หน่อยละกันไป2 บาท รวยแล้วไง คือรวยเลย เฮ้ยได้เพชรมาจากไหนไม่รู้สุ่มไหมสุ่มเลยครับ ไม่พอจะสุ่ม ขนาดจันเลย30 วิไปเล่นก่อนเลยด่านหนึ่ง เฮ้ยเมื่อกี้เขาแบบจัดแมปใหม่ด้วยเมื่อกี้ผมไม่ได้ดู แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว ยังไหวอยู่ เกือบนิวโหมด คืออะไรอ่ะ เอาไว้ก่อนนะ เพราะว่าจะไปเปิดกล่องก่อนไง7 วิอะไรกันทำไมมันนานขนาดนั้น เปิดได้สักที นานเกิน เฮ้ย โอ้โหกดก็ได้กดก็ได้โอ้โห ได้นี่แล้วเหรอ ไปลองโหมดใหม่มั่งนี่เขาเปิดมาให้เราดูแล้ว เอาอันไหนอันนี้เพชรโอ้ยยากยากไปไม่เอาง่ายๆไป ปึ๊บนี่ทหารใหม่ ปึ๊บอัปเดต ค่อนข้างยากเลยนะด่านนี้ ปึ๊บผมว่าอย่างเงี้ยกำลังแจ๋ว ส่วนธนูเราก็จะไปดักยิงข้างหลังโอ้ชนะได้อยู่ ชิวๆนะเนี่ยได้เพชรด้วยไง แล้วมันได้เพชรด้วยไง แล้วก็ซื้อมาอีกเลย นี่เราก็คุมเลนไว้สเวฟ เฮ้ย เราต้องรีบจัดการตัวธนูแล้ว ตัวธนูมันพลิกเกมมันจะพลิกเกมเรา มันจะทำเกมเผ็ด อู้ด่านนี้ได้เงินเยอะมากเลยอะ ชอบ แบบซื้อตัวละครใหม่ได้เทียตัว นี่ธนูสองตัวไป ล้วงหลังล้วงหลังครับ ล้วงหลังล้วงหลัง เอาไปเด้เอาไปเด้ นี่ได้3,900โอ้รวยจัดเลยตอนเนี้ย มา ผมคิดว่าเรากดได้รัวๆเลยมันจะไม่มีอะไรยากนะ แค่เรากดล้วงหลัง ตามแผนเป็น Assassin's Creed ล้วงหลังล้วงหลัง ล้วงหลังล้วงหลัง เนี่ยยังไหวอยู่เลย บอกแล้วว่าเราไหว โอ้โห อัปเกรด อัปเกรด ไม่ได้ โอเค เสียงแห้งอะ กินน้ำสักหน่อย เดี๋ยวให้กินแล้วกัน เกมกำลังตึง เอ๊ะ ธนูเขา โห เราต้องรีบวางอะ โอ้ ชิบแล้ว ชิบแล้ว ทุกคนครับ เฮ้ย เฮ้ย เราต้องวางธนู นัดดาบไว้ข้างหน้า ธนูเราจะได้ยิง โห โอ้โห นี่ขนาดเราวางทหารได้เรื่อยๆนะ ตึงมือไปหน่อย มันแบบนี้เนาะ Lucky Time เราได้แต่ทหารกิกกี้อ่ะ มันจะเอาอะไรไปชนะเนาะ จะใช้เงินเยอะแล้วด้วยรอบนี้ โอ้โห เห็นแล้วท้อจัดเลย เห็นแล้วท้อมาก ไปลุย โอ้โห แล้วนั่นน่ะคืออะไรอ่ะ โอ้โห ทหารเราแบบไม่มีโอกาสชนะเลยอะครับ ทหารเรารถอย่างไวอะ เฮ้ย รถเขาแตกแล้ว เฮ้ย เราต้องช่วยธนูพลธนู โอ้โห เขามีรถ2คัน เอาอะไรไปสู้วะ ยากเกิน อันนี้ลองดูอีกรอบเผื่อไว้ เราต้องรีบวาง เราต้องรีบวางธนูเลยอะ ไม่ต้องวางรีบวางนัดดาบ รีบวาง รีบวาง แบบกดรัวๆครับ มันจะได้ทัน ไม่งั้นนี่ไม่ทันเลยนะ แบบพลาดแบบเตี้ยววีนี่ไม่ได้เลย เฮ้ย ไหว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  โอ้ ผลของการกดรัว โอ้ ด่านต่อไปเราไม่ไหวแล้ว กดกลับได้เลย แบบไม่ต้องคิด โอเค ไว้แค่นี้แล้วกัน ดูท่าจะไม่ไหวแล้วทหารเรา โอเค สำหรับเกมนี้ก็ไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ เจอกันหน้า คราวหน้าเกมอะไรต่อไป มาดูกันนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยเนาะ บ๊ายบาย